โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel JoExsalader นะครับผมมาอีกแล้วนะครับผมกับ skin เซิร์ฟเบต้าอีกแล้วนะครับผมที่เพิ่งเข้ามาหมาดๆเลยนะครับ กับ skin ของ l o r e a l และ s n e t นะครับผมเป็น skin บิกินี่อีกแล้วนะครับผมว้าเป็น skin summer นะครับแม่งโคตรสวยนะครับผมผมไม่ได้อวยนะครับ และผมก็ไม่ได้ขายของอีกแล้วนะครับ ก็ใครที่อยากซื้อนะครับผมเก็บตังรอได้เลยนะครับสำหรับเซิร์ฟไทยนะครับผมก็วันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดู skin แอนเน็ตนะครับแล้วก็เพื่อเอฟเฟกต์ skill นะครับบอกเลยว่าโคตรแจ่มนะครับผมสำหรับ skin นี้นะครับ อ่ะ ไม่อยากพูดเยอะนะครับผมเดี๋ยวหาว่าผมขายของอีก โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เพราะว่าเพราะว่ามันสวยจริงๆนะครับ ผมไม่อยากจะพูดมากนะครับ เดี๋ยวหาว่าผมขายของอีก โอเค ก็เดี๋ยวไปดูแอนิเมชันสวยๆนะครับผมแล้วก็เฟี้ยวๆของ สอง skin นี้นะครับ ผมคิดว่าทุกคนน่าจะซื้อแน่นอนนะครับผมสำหรับ skin นี้นะครับ โอเค ไปดูแอนิเมชันสวยๆกันนะครับ ไป let's go อ่าผมให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์ skin ของ L'Oreal และ Annette กันนะครับผมว่ามันจะเฟี้ยวแค่ไหนนะครับ แค่แอนิเมชันก็ทุกคนน่าจะซื้อแล้วนะ อืมผมก็ซื้อแล้วนะ แม่งใหญ่มาก โอเค เดี๋ยวไปดูวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์ skill กันดีกว่านะครับ ไป let's go ว้าว เป็นไงครับผม L'Oreal ตัวแรกนะครับ ผมคิดว่า เฟี้ยวไหมตัวจริงนะครับ ผมคิดว่าเฟี้ยวนะ แต่ตัวเนี้ยผมไม่ ผมรู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับลอเรียวนะครับ มันเหมาะกับพิซซี่มากกว่าดูดิ ถ้าเดินถ้าวิ่งนะครับ เหมือนพิซซี่เลย แต่ skill เนี่ยผมบอกเลยว่าแจ่มว้าวนะครับ โอ้โหดู ulti ดิ เดี๋ยวผมจะเปิด ulti รัวๆให้ดูนะครับ สวยจริงๆนะครับผมเป็นดอกไม้ เดี๋ยวผมจะกด ulti รัวๆให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เออ ดูดู มันโหดนะครับผมไม่เท่มาก โอ้โหตรงกลางมีหอยนะครับผม อ่าใครที่ชอบหอยนะครับ ซื้อแน่นอน ผมผมคนหนึ่งอะที่ผมชอบอะหอยผมชอบมากเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูแองเน็ตกันดีกว่านะครับ ส่วนลอเรียวเนี่ยผมเอาไว้แค่นี้ก็แล้วกัน เพราะว่า อาจจะนานไปก็มันไม่ดีนะครับ ผมขี้เกียจตัดคลิปนะครับ โอเค เอาแค่นี้นะครับผมไปดูที่อื่น ว้าอันต่อมาเป็นแอนเน็ตนะครับผมค่อนข้างที่จะเฟี้ยวนะครับ ก็ รู้สึกว่าโอเคนะครับสำหรับแอนเน็ตร่าง summer นะครับ รู้สึกว่าสวยมากนะ สวยมาก เหมือน skin ย้อมแมวนะผมคิดว่าเหมือน skin ย้อมแมวนะแต่ผมรู้สึกว่ามันโอเคอะ มาดูครับผม งอฮามีเป็ดมีเป็ดโอ้โหมีเป็ดเห็นปะ skill แรกนะครับผมมีเป็ดนะครับผมแล้วก็ดาว เป็ดดาวเป็ดดาว อันนี้ skill สองปล่อยเป็ดออกไปนะครับ โอ้โห โอ้ ulti เล่นเป็ดนะครับผมโอ้โหโคตรเท่นะครับ โอ้โห โคตรเฟี้ยวก็ใครที่ชอบสอง skin นี้นะครับผมอยากได้ก็ซื้อเลยนะครับ ผมคิดว่าน่าจะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับผม กูหยอกหยอกแพงแน่นอนไปละไว้เจอกันนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับไปละไว้เจอกันนะครับ